โอเคนะครับ ก็ตอบคำถามนะครับสำหรับ คลาสเรียนของ Revit วี ไอ พี นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ติวเตอร์ราวกันตกบันไดหน้าบ้านน่ารักน่ารักนะครับนะว่าเราจะสามารถทำราวกันตกสไตล์ประมาณนี้ได้อย่างไรบ้างนะอ่ะโอเคแล้วผมเข้าใจว่าน่าจะเป็น ราวกันตกที่มันเป็นแบบเหมือนกับ ลูกกรงที่เป็นเซรามิกลักษณะนี้นะครับนะวิธีการเนาะก็ ไม่ว่าคุณจะทำงานด้วยลูกกรงสไตล์ไหนนะ คุณ crop ไปนะคุณ crop ไปแบบนี้นะครับ จากนั้นแล้วก็ไปเปิดไฟล์ของงานเรานะครับที่เราทำงานอยู่ นะครับอ่ะผมอาจจะ new ขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งไฟล์นะครับ เนาะ จากนั้นแล้วพอเปิดเข้ามาปุ๊บแล้วก็ Ctrl V วางลงไปในงานของเรานะครับ วางลงไปที่เดิมตรงนี้ตรงไหนก็ได้นะครับจากนั้นแล้วเราก็ไปเขียนบันไดขึ้นมาเนาะบันไดที่เราเขียนเราต้องการบันไดที่เป็นคอนกรีต นะ เรียกเป็นคอนกรีต แล้วก็กำหนดหน้ากว้างไปเลยครับ กว้างเท่าไหร่อ่ะสามเมตรห้าสิบนะครับ เนาะ จากนั้นก็กำหนดความสูงเนาะเลเวล ที่เราต้องการทั้งหมดนะเราต้องการความสูงจากชั้นไหนถึงชั้นไหนเช่นถ้าเราต้องการ ระดับของเลเวล จากชั้นที่ศูนย์ไปชั้นที่หนึ่งซึ่งตอนนี้เราก็ต้องรู้ก่อนว่าชั้นศูนย์กับที่หนึ่งเนี่ยมันใช้กี่เมตรนะครับตอนนี้มันคำนวณให้ทั้งหมดก็คือมียี่สิบสี่ขั้นนะแต่ว่าเราคงใช้ไม่ถึงนะครับผมจะให้เราปรับเป็นเลเวลของเอ่อ ชั้นศูนย์แทนนะครับ นะแต่ว่าใส่ระยะ top offset ของศูนย์ขึ้นไปสักหนึ่งเมตรแล้วกันเนาะ หนึ่งเมตรครับ โอเคมันก็จะกำหนดออกมามีบันไดทั้งหมดหกขั้นเห็นไหมนะครับจากนั้นกด apply ครับแล้วก็ทำการเขียนบันไดลากขึ้นไป หกขั้น นะครับบันไดหน้าบ้านนะกด finish เรียบร้อย นะครับ โอเคไหมอันนี้ตอนนี้เราได้เป็นบันไดไม้อ่ะเราปรับบันไดให้เป็น คอนกรีตซะนะครับแล้วก็ ราวกันตกเนี่ยเราเปลี่ยนนิดนึงฮะเปลี่ยนให้เป็นราวกันตกที่เราเพิ่งนำเข้ามาใหม่นะครับเนาะ จะเป็นราวกันตกลักษณะของ handle นะครับ เรียบร้อยครับนะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการทำบันไดหน้าบ้านนะครับพร้อมกับราวกันตก สุดเท่นะครับโอเคก็หวังว่าน่าจะถูกใจกันนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามครับ บ๊ายบายแล้วก็ลิงก์ Family ที่เป็นราวกันตกผมจะแนบไว้ด้านล่างนะครับ ในห้องกลุ่มไลน์นะโอเคสำหรับผมวันนี้จะอย่าลาไปก่อนครับ